เอามาต่อ นี่วันที่ห้าแล้วนะ ฤดูใบไม้ผลิปีหนึ่ง ดูดิ เมื่อวานทำงานจนแบบเกือบตายอ่ะ เช้ามาเหลือพลังเหลือครึ่งหลอดเองอ่ะ อ่า อันนี้มันจะเป็นจดหมายจากโจจามินิมาร์ท มันจะเป็นมินิมาร์ท เออซูเปอร์มาร์ทอะไรเนี่ยแหละ ขายของมันอยากให้เราแบบเป็น member ไปเป็นสมาชิกมันอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเราเราไม่อยากเป็นไง เออ ไม่อยากให้มันแบบว่าท้องถิ่นพัฒนาอะไรเงี้ย อยากให้มันเป็นธรรมชาติเป็นไร่อยู่เงี้ย อ้าวเราเก็บ parsnip อันแรกได้แล้ว ก็ภารกิจของเราก็เสร็จ อันนี้ได้ตังค์มาหนึ่งร้อย แล้วก็มีภารกิจอื่นอีกก็คืออันนี้ให้ทำเลเวลให้ได้เลเวลหนึ่งแล้วก็ทำหุ่นไลกา อันนี้เลี้ยงสัตว์ให้เราไปหาโรบินให้เขาสร้างโรงเลี้ยงสัตว์เนาะโรงเลี้ยงไก่ เดี๋ยวเก็บอันนี้ขายก่อนจะได้มีตังค์ เดี๋ยวนะก่อนอื่นขอกินกินมันสักอันหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าพลังมีน้อยอ่ะ กินสามอันแล้วกัน โอเค เก็บต่อ เราเอาไปขาย อืม ขายสักเท่านี้ละกัน เก็บไว้อันหนึ่ง ก็รดน้ำ เรางงว่าหมาเราอยู่ไหนวะยังตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นหมาเลยนะ เอ้ยหรือว่าเขาเขาเอามาให้ทีหลัง โอเค เดี๋ยวเราตกปลาให้ดูแล้วกัน ว่ามันตกยากมากเกมเนี้ย เบี่ยงไป ถ้ามันมีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่หัวก็แสดงว่าปลากินเบ็ดเรา ก็ให้รีบกดเลย นี่ไง ได้ละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันต้องประคองไอ้สีเขียวเนี่ยให้อยู่ตรงกลางระหว่างตัวปลานะ yes ได้แล้ว โอ้ย sunfish ปลาตัวแรกเลยที่ได้ โอเค เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ให้ได้สามร้อยสามร้อยท่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้ไปทำสะพานตรงชายหาด พลังลดเร็วมากเลยอะ ต้องตัดกี่ต้นวะถึงจะได้สามร้อยเนี่ย อุ๊ยไม่ครบ พลังจะหมดแล้วว่า เอาไงเอาไงเอางี้แล้วกันเดี๋ยว ไปซื้อเมล็ดผักมา มาปลูกอีกหน่อยนึง อะ เมเยอร์ลูอิส อ้าว สวัสดี อืม เนี่ยเป็นเหมือนแบบ หอประชุมสถานที่ชุมนุมของชาวเมืองพิลิกันทาวอ่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันล้างอะมันรกร้างอยู่อ่ะ อืม น่าอายจังเลย ตอนเนี้ยนะพวกหนุ่มๆสาวๆมันก็ชอบจะนั่งอยู่หน้าโทรทัศน์มากกว่า มากกว่าที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับคนในเมืองอะนะ ฟังนะมันอาจจะ ฟังแล้วดูแบบตลกตลกนะ ไอ้โจจาเนี่ยไอ้บริษัทโจจาเนี่ยมัน มันแบบข่มขู่ให้ฉันอะขาย อืมแล้วก็จะได้ทำไอ้ ไอ้โรงเนี้ยให้มันเป็น แบบ โกดังเก็บของอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่พิลิกันทาวเนี่ยก็จะได้ นะได้ได้ได้เงินมาใช้ แต่ว่าบางอย่างอ่ะมันหยุดฉันไม่ให้ฉันขายมัน เพราะว่าฉันอันเนี้ยคนแก่เนาะบางทีก็อยู่ยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆอ่ะ ถ้า ถ้ามีใครก็แล้วแต่นะ ไปเป็นสมาชิกของโจจานะ ฉันก็จะจะขายมันอะ อืม มาลองมาดูข้างในกัน น่าเศร้าจัง อือหือ อืมอะไรอ่ะ อ๋อสงสัยไอ้เด็กๆวินเซนต์กับแจ๊สมาเล่นกันในนี้แน่เลย ดูย่ำแย่มากเลยเฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นไม่สบายเปล่า หืม เห็นอยู่ตรงนี้นี่นะ เจออะไรหรอ โอ้ยไม่ต้องประหลาดใจหรอก ที่แบบเนี้ยรกๆแบบเนี้ยมันบางทีหนูมันก็เยอะโอ้ย นี่ไงอีกแล้ว อะไรของเธอ เฮ้ยเธอทำให้ฉันเป็นห่วงนะเนี่ย เฮ้ยฉันว่าฉันกลับบ้านละ หิวข้าวเกินข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลย เออ เฮ้ยฉันว่าฉันจะ ล็อก ไอ้ที่ประชุมนี้ไว้ก่อนนะ บางทีก็ เธอก็ช่วยฉันจับหนูบ้างแล้วกันเออถ้ามีเวลาแล้วก็ หนูที่ไหนไม่ใช่หนูเลย ประหลาดจัง เออเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่แล้วกัน จะทันได้ปลูกไหมเนี่ยพลังจะหมดแล้วว่า อยากได้เป้อะแต่ตังค์ไม่ถึง เอาอะไรดีอะเอาถูกๆแล้วกันเนาะ เอาถูกๆปลูกเร็วๆไปก่อน แล้วก็ หกวันได้เจ็ดสิบหรอ อันนี้หกวันได้ห้าสิบ หกวันได้เจ็ดสิบ ไม่ใช่ มันเป็นราคาของมัน โอ้ย ตายตาย เอานี้แล้วกัน อุ๊ย ไม่พอ เอาขายนี้ไปก่อน โอเค หมด กลับได้ ใช้เงินเป็นจริงๆ มา ปลูกอันนี้หน่อย โอเค รดน้ำ อุ้ย แรงอย่าเพิ่งหมดนะ อุ้ยไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้แล้วกัน กินนี้ไปก่อน ขอแรงนิดนึง ขอแรงรดน้ำนิดนึง โอเค โอเคเนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ